สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ คนนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นนอนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่ม เกือบ 5 ทุ่ม 40 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเวรดึกนะครับ คืนนี้ห้องผ่าตัดนะฮะ วันนี้ก็อยู่ทีมที่ 1 นะครับ ก็น่าจะมีเคสรออยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าคืนนี้นะครับจะได้นอนหรือไม่ได้นอนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชุดทำงานก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่ม 40 นาทีนะครับ เดี๋ยวก็จะไปทำงานขึ้นเวรดึกกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ชุดเขียวนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้ผมจะได้นอนหรือไม่ได้นอนนะครับ ว่ามีเคสอะไรรออยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมดีกว่านะครับ เดี๋ยวก็จะไปรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะสแกนบัตรนะครับ ทางเข้า
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ Going up.
ห้องผ่าตัดจะอยู่ชั้น 5 นะครับ
ประตูกำลังปิดค่ะ Doors are closing.
เดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่าจะเหลือสักกี่เคสนะครับ แล้วก็คืนนี้ผมจะได้นอนไหมนะครับ
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ
4 hours later.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3:52 นะครับ ตี 3:52 นะครับ ก็เมื่อกี้ภาพตัดเลยนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะแบบขึ้นลิฟต์มานะครับ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ แต่ว่าพอดีมีเคสติดหลายเคสหลายห้องเลยนะครับ ก็เลยเพิ่งทำเคสเสร็จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเคสผ่าไส้ติ่งต่อนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นเคสผ่าตัดลำไส้นะครับ 2 เคสนะครับ แล้วก็ประมาณเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนนิดๆนะครับ แล้วก็ต่อด้วยไส้ติ่งอีกเคสหนึ่งนะครับ ก็จะเสร็จประมาณ 5 โมงเช้านะครับ ก็พอได้พักผ่อนนะครับ ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเริ่มงานเวรเช้าก็ 8 โมงเช้าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าได้พักผ่อนมาก่อนที่จะขึ้นเวรสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีพอจะมีแรง <laughs> นะครับ แต่ว่าก็ขอให้แบบได้พักผ่อนแล้วกันนะครับ หลังจากเคสนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยอยากทำงานเยอะเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปทำเคสก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่ง บ๊ายบาย สรุปนะครับก็ได้พักผ่อนตี 5 นะครับ โอ้โห ดูขอบตานะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปพักผ่อนกันดีกว่านะครับ แล้วก็หวังว่าคงไม่มีเคสอะไรเพิ่มอีกนะครับ เอาละครับก็ไปเข้าห้องเวรพักกันดีกว่านะครับ
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ Going up. ชั้น 6 ค่ะ Sixth floor. ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ Going up. ประตูกำลังปิดค่ะ Doors are closing.
เปิดแอร์ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ลงเวรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 8 โมงครึ่งนะครับ ก็ได้นอนประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับแฟลตไปเตรียมตัวครับ ตอนนี้ก็ถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปนะครับเมื่อคืนนะครับ ก็ตั้งแต่รับเวรนะครับ ก็ทำเคส Open Cholecystectomy นะครับ ก็คือผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ แล้วก็อีกเคสหนึ่งเป็นเคส sigmoid นะครับ sigmoidectomy นะครับ ก็คือผ่าตัดลำไส้ใหญ่นะครับ ส่วน sigmoid นะครับลำไส้ใหญ่แตกนะครับ แล้วก็ตามด้วยไส้ติ่งนะครับ appendectomy นะครับ แล้วก็ตอนเช้านะครับ ก็มาทำซีซ่านะครับ เวลาประมาณ 7 โมงนะครับ จนถึง 8 โมงนิดๆนะครับ แล้วก็เตรียมตัวรับเวรแล้วก็เดี๋ยวเวรเช้าต่อนะครับ ก็สรุปนะครับเวรดึกเมื่อคืนนะก็ได้พักผ่อนนะครับ ได้แอบงีบนะครับประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับพอไหวนะครับ ไม่งั้นก็เวรอยู่เวรเช้าต่อไม่ไหวนะครับ ถ้าแบบไม่ได้นอนเลยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตมารีวิวนะครับ ชีวิต 1 คืนนะครับ เวรดึก 1 คืนนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ไว้ติดตามชมคลิปหน้าละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ